การจุติใหม่ของผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุด อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า แล้วนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกหรืออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ขอบคุณมังงะดีๆ จากเพจวุ้นแปลมังงะ วี จุดสอง นะครับ ถ้าใครสนใจมังงะดีๆ สนุกๆ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หือ เราฆ่าไปสองคนแล้ว มันน่าจะพอแล้วสิ ไงก็ตาม ทำไมถึงฆ่าด้วยมีดเท่านั้นล่ะ ทักษะนายในตอนนี้น่าจะหาปืนได้ไม่ยาก ข้อแรก ใช้อาวุธมีดเพื่อฆ่าศัตรูจะได้พอยต์ไปสองเท่าเมื่อเทียบกับปืน อย่างที่สองคือ ระบบแจ้งเตือน ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหวันเจียสำหรับการสังหารศัตรูต่อเนื่องสิบคน ด้วยอาวุธระยะประชิด คุณได้รับฉายาผู้คลั่งใบมีด ผู้ได้รับหีบสมบัติลึกลับคูณหนึ่ง หือ สังหารศัตรูต่อเนื่องสิบคนด้วยอาวุธระยะประชิด เนี่ยนะ นี่มันไม่มีทาง เออ จริงสิ ผมลืมแนะนำตัวไป ผมชื่อหวันเจีย ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ใน เค โอ จี มีภารกิจลึกลับอยู่มากมาย ถ้าทำสำเร็จก็จะได้รับรางวัล รู้เรื่องแบบนั้น นาย นายเป็นใครกันแน่อะเราไว้ค่อยคุยกันทีหลังเถอะ เออ นี่มัน เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ มันก็คือหอกอะ ปืนแบบไหนหรอ หรือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เป็น เอ็ม สองสี่ อะไรอะ อะไรอะ เนื่องจากหอกในภาษาจีนออกเสียงคล้ายเดียวกับปืนนะครับ ทั้งสองอย่าง เฮ้อ คิดว่าฉันตาบอดหรือไง ไม้นั่นเป็นปืนงั้นเหรอ ดูนี่ นี่คือหอก เออ นี่มันหอกยาวนี่ ถูกต้อง และอาวุธนี้หลังจากรอบนี้จบลง สามารถเก็บไว้ใช้ในรอบต่อไปได้ ก็ถ้านายยังอยู่จนถึงตอนจบอะนะ อะไร ในรอบนี้มีปืนอยู่ทุกหนทุกแห่ง การที่เราเลือกใช้หอกก็เหมือนการฆ่าตัวตายนั่นแหละ แต่นี่ไม่ใช่หอกธรรมดา มันเป็นรางวัลจากระบบ มันไม่มีทางเสื่อมโทรมได้ หอกของเราชื่อเก้าหาง และชื่อนี้มันยังหมายถึงเราสามารถใช้พอยต์ของเราเปลี่ยนรูปร่างของหอกได้ ฉันจ่าย ห้าร้อย พอยต์ เพื่อปลดปล่อยรูปร่างธนู ธนูนี่มีความสามารถพิเศษคือสามารถสร้างลูกธนูขึ้นมาเองได้ การมุ่งเน้นเพียงอย่างเดียวในรอบนี้ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่ออยู่รอด ไม่มีแสง ไม่มีควัน และมีเสียงให้น้อยที่สุด เพราะอย่างนั้นธนูจึงได้เปรียบมากที่สุดยังไงล่ะ ว้าว เท่จังแฮะ ในชาติก่อน ไม่มีผู้เล่นคนไหนได้รับรางวัลเก้าหางนี้ ฉันคิดว่ารางวัลนี้น่าจะเป็นแบบสุ่ม นี่นาย ฉันอยากได้อาวุธแบบนั้นมั่งอ่ะ สอนฉันหาอาวุธแบบนั้นเยอะๆหน่อยเซ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ารางวัลมันได้ง่ายขนาดนั้น ทุกคนก็คงได้กันหมดแล้วสิ ทันใดนั้นเสียงในระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า เมื่อมีผู้เล่นคนแรกได้รับรางวัลก่อนเวลาอันควร จะมีอีเวนต์พิเศษล่าจิ้งจอก ทุกๆชั่วโมงที่อยู่ของเป้าหมายหวันเจียจะถูกแสดงบนแผนที่ ผู้เล่นที่กำจัดเป้าหมายได้จะได้รับรางวัล หนึ่งพัน พอยต์ เวลาจำกัดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเป้าหมายรอดชีวิตในเวลาที่กำหนด เป้าหมายจะได้รับพอยต์ หนึ่งพัน พอยต์ อ่า เข้าใจละ คนที่โดดเด่นย่อมต้องโดนจัดการเป็นธรรมดา งั้นก็หมายความว่านายโดนทุกคนใน Battlefield ตามล่าสินะ หมายความว่าถ้าฉันฆ่ามันได้ ฉันก็จะรวยสินะ พี่ไทเกอร์ บังอาจมาเปล่งประกายมากกว่าฉัน กล้ามาก ยกโทษให้ไม่ได้ พวกเราเหล่าธงทองคำไปล่าจิ้งจอกนั่นกัน ล่าจิ้งจอก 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 ถ้าเธอกลับไปตอนนี้ เธอยังฆ่าฉันทันนะ แต่ถ้าเธอยังอยู่ด้วยกันล่ะก็ เราอาจจะต้องตายด้วยกันก็ได้ ถ้าฉันทิ้งเพื่อนร่วมทีมเพราะสาเหตุแบบนั้น ฉันจะอยู่รอดในวงการนี้ได้ยังไง แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าเกิดช่วงชุลมุนฉันก็อาจจะได้คะแนน หนึ่งพัน ของนายก็ได้นะ นั่นคือจุดมุ่งหมายของเธอสินะ ฮิ แน่นอนว่า ล้อเล่นน่า เอานี่ เราถึงแล้ว อะไรน่ะที่นี่ หลุมหลบภัยที่ยังเป็นไหที่ฉันได้เตรียมไว้ ไห หมายถึงเต่าติดกับในไหงั้นสินะ ไม่ ต้องเรียกว่า เชิญเข้าไหต่างหาก ฮึม ฟูนใช้เวลาสองชั่วโมง ไม่ออกไปไหน เหมือนเต่าในหลุมไม่มีผิด นั่นรถของหวันเจียนงั้นเหรอ จอดไว้ที่โล่งแบบนี้เนี่ยนะ หืม ดูเหมือนเจ้าจิ้งจอกจะกลัวคนตามล่าเลยอยู่ข้างในเพื่อเตรียมการป้องกัน พี่ไทเกอร์ครับ มันเหมือนกับดักเลยนะครับ เราจะเข้าไปจริงๆงั้นเหรอ เขาพูดถูก มันดูอันตรายจะตาย ยังไงก็ตาม มีแค่นักฆ่าเท่านั้นที่จะได้พอยต์ เราไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลยนี่ พวกเราคือพี่น้อง ใครก็ตามที่สามารถฆ่ามันได้ ก็รับรางวัลไปเลย ฉันจะเป็นผู้นำเอง ถ้าเกิดมีกับดัก ฉันก็จะรับมันนด้วย ดวงน่ะ คือส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่ง อยู่กับฉันแล้วก็ตามมา ระวังหลังด้วย ไทเกอร์ อืม จะร่วมแสดงด้วยงั้นเหรอ ช่วยให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยแฮะ ใครคือไทเกอร์อะ เลิกถามแล้วดูโชว์เถอะ โดนตามล่าจนถึงฐานขนาดนี้ยังใจเย็นอยู่ได้นะนายเนี่ย อืม อย่างกับว่า นายโกงอย่างนั้นแหละ หืม อย่างที่คิดมันเป็นกับดัก รีบออกจากที่นี่กันเถอะ แงตุ้ม เวนเอ้ย มันปิดประตู อย่าตกใจไป หมอนั่นสร้างกับดักในเกมอย่างนั้นเหรอ อะ ดูนั่น ฉันจะปล่อยแก๊สพิษในห้องที่ปิดสนิทจนกว่าเลือดพวกนายจะหมดลง ยาที่พวกนายเอามาจะช่วยยื้อเวลาให้พวกนายสิบนาที หลังจากนั้นฉันจะปิดเปิดประตูและปล่อยพวกนายไป ตอนนี้ฉันขอประกาศให้เกมเริ่มต้น ถ้าเยอะนักนะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะเชื่อในตัวฉันเอง เอาละทุกคน เอายาออกมาให้หมด เราจะแยกออกเป็นสองทีม ทีมที่หนึ่งจะออกไปค้นหาทางออก ส่วนอีกทีมจะคอยใช้ยา เราจะใช้แผนนี้ อ่ะ ยืนนิ่งอะไรกันอยู่ รีบเอาเสบียงออกมาได้แล้ว หรือพวกนายไม่เชื่อใจฉัน ว่าจะพาออกไปได้ งั้นเหรอ ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ฉันมีเสบียงพอสำหรับตัวเองแล้วนะ อ้า มะ ไม่ได้โปรด เอาละตอนนี้ นายก็ไม่ต้องการยาอีกแล้วสินะ เจ้าพวกนี้เริ่มต่อสู้กันเองแล้วสินะ หูเว่ย ความสามารถเชิงกลยุทธ์และเทคนิคการเล่นของนายนั้นไม่เลวเลย แต่นายน่ะดูถูกธรรมชาติของมนุษย์มากเกินไปนะ ทไทเกอร์ ฮือ เวนเอ้ย สารเลว นั่นมันเพื่อนร่วมทีมของเรา พี่น้องของเรา ฮึชิ นายควรจะรู้อยู่แล้วว่ายาที่เรามีมันไม่พอสำหรับสิบนาที มันจะดีกว่าถ้าเรารวบรวมคนที่แข็งแกร่งกว่าไปจู่โจมแล้วจัดการพวกไร้ค่านี่ไปไม่ดีกว่าเหรอ น้อยแก นั่นไงเห็นไหม พี่ไทเกอร์ ถ้าเกิดเราฆ่าคนครึ่งหนึ่งของเราออกไป เราก็สามารถรอดไปได้จากที่นี่ เพื่อนร่วมทีมเหรอ พี่น้องเหรอ พวกนี้มันก็แค่เครื่องมือเท่านั้น นี่เป็นการแข่งขัน ชัยชนะควรเป็นการตัดสินใจของพวกเราเท่านั้น ตุบ นี่อาจจะเป็นแค่พันธมิตรชั่วคราว แต่การละทิ้งสหายของฉันเพื่อชัยชนะโง่ๆแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ นายนี่ มันเซ่อจริงๆ จัดการ ปัง ปัง เออ อะไรอะ <laughs> แก แก ทรยศฉัน เราไม่เคยภักดีต่อแกเลยสักนิด ที่เราร่วมมือกับแกก็เพราะเพียงว่าแกแข็งแกร่งเท่านั้นแหละ ช่างน่าสลดใจ นายน่ะมันโง่เกินไป นายปฏิบัติต่อพวกนั้นเหมือนพี่น้อง แต่เจ้าพวกนั้นก็แค่อยากเกาะแกชนะไปด้วยกันเท่านั้นแหละ เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า การจุติใหม่ของผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ